สวัสดีครับผม อยู่กับช่องควาญต้าร์พ่อพลายเอกชัยนะครับ วันนี้เพิ่งมาถึงนะครับนี่ อาการก็จะนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยสนใจควานเท่าไหร่นะครับนี่ มาแล้วนะครับผมแม่แม่เป็นยังไงบ้าง เออคิดหอดบ่ คิดหอดบ่ คิดหอดบ่ หืม คิดหอดบ่ คิดหอดบ่นี่ หืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะพาเดินนะครับ จะจะพาเดินตอนเช้านะครับ เพราะว่าวันนี้มาถึงก็เหนื่อยครับ ขี่รถ นานนะครับ สี่ชั่วโมง เกือบห้าชั่วโมงนะครับ ขนหญ้านี่เปียมาให้ด้วยนะครับ อันนี้อาการ ก็จะนิ่งๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าหายไปหลายวันนะครับ จะมีอาการงอนนิดหน่อยนะครับ มีอาการงอนนิดหน่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่นด้วยเหมือนแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหายแล้วนะครับนี่ นะไปแล้ว ต้องเอากล้วยมาล่อพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะหาย พระเอกครับ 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 ดมเท่หยัง ฮะไปดมดมเท่หยัง <laughs> ดูครับ ดมดมดม ดมกลิ่น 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 สงสัยได้กลิ่นแม่คำแพง แน่ หืมคิดหอดกันวะ คิดหอดบ่นี่ คิดถึงไหม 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 ดูมือครับมือ ดูมือครับ ดม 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 ดมกลิ่นนะ ดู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  ดม ดม ดมทุกส่วนเลย เนี่ย คิดหอดบ่นี่หืม คิดถึงบ่ ดูดูมือครับมือ ดม ดมนะครับนี่ดม อืมไปดไปไหนมาไม่จังเจอไม่เจอตั้งหลายวันพระเอกบอก ไปไหนมา มาขับกันเร็ว ขับเสียงเร็วเสียง <laughs> ขับเสียงเร็ว นี่ดูดูตาดูตาดูทำตานะครับ ขับเสียงเร็วเสียง ครับ ดูตาดูตา ขับกันเร็วครับ ครับดีๆ ครับเสียง เสียงก็เร็วเสียงเสียงเสียง เออเสียงดีๆ เสียง กล้วยเหมือนไปเพียว เพียว อันนี้ก็ยืน นิ่งๆนะครับวันนี้ ยังไม่มีอาการจะเล่นด้วยนะครับเพราะว่า จะมีงอนอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะหายงอนแล้วนะครับพ่อผีกระชัย เพราะว่าควาน ไม่อยู่หลายวันนะครับแน่ไม่เอาไม่เอา ป้าลุง ป้า แน่แน่ อาบน้ำมานี่ เอา มันเปื้อนพระเอก <laughs> เอาครับดีๆครับ เสียง เสียงเร็ว เสียง บนสูง บนสูงครับ อืมบอกว่าฟัง โอ้เครียดเครียดเครียด เครียด กลับมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วดูมือครับมือมือดูมือ ดูดูยืนฟังมาแล้ว เออ มาแล้ว <laughs> มาไหนมาเดี๋ยวเอาหญ้าให้กินมา คลิปนี้ก็เรียวๆเลยนะครับ ดูพ่อพายกระชัยกันเรียวๆเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับผมไม่มีตัดต่อเลยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวจะเดินไปเอาหญ้า ให้พ่อพายกระชัยสัก มัดหนึ่งนะครับ นี่ก็ ขนลงมาจากสารคามเลยนะครับหญ้าเนเปีย อ้าว ก็จะเอา ไปให้พ่อพายเอกชัย กินวันนี้ก็กินเยอะแล้วนะครับ ถามที่ควานตั้งอยู่ ที่อยู่กับพ่อพายก็บอกว่ากินเยอะแล้วนะวันนี้เดี๋ยวจะให้นิดนึงนะครับ อีกมัดหนึ่ง ครับกันเลยครับเตียง ครับเตียง ดังๆ เออเห็นของกินนี่ทำทุกอย่าง พ่อพายเอกชัย อร่อยไหม แซ่บป่ะพ่อ แล้วก็ ดูพุงนะครับ อ้วนเหมือนเดิม ดูน้ำตาไหลเลย พ่อพาย น้ำตาไหลเลยนี่ เออเดี๋ยวมา มาแล้วมาแล้ว ตาน่ะมองดีๆ <laughs> บรรยากาศยามเย็นครับ มาถึงปุ๊บก็ อาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็มาหา เลยนะครับ อร่อยปะ แซ่บปะ เดี๋ยวแซ่บจะไปเอามาให้ อยากกินก็อยากกินนะครับงอนก็งอน ไม่กล้าหันมาหาเลยนะครับ ไม่อยากหันมามองหน้าเลย งอนนะครับไม่เจอหลายวัน ก็มีนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ งอนไม่เยอะนะครับเพราะว่ามีของกินล่ออยู่นะครับ <coughs> มีของกินล่ออยู่ก็เลย ยังงอน นิดหน่อย งอนไม่เยอะนะครับ แต่พุงก็ เหมือนเดิมครับไม่มีที่ยุบ นะครับของพ่อพลายเอกชัย เหมือนเดิมนี่ หันไปมองนะครับเขาคุยกันฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินนะครับเพราะว่า ไม่ได้เดินหลายวันแล้วนะครับ <laughs> หอบ หอบหญ้าหมุนหนีไปเลยนะครับไม่มองเลยนะครับ ไม่มองควานต้าเลยนะครับ ไปกินของฉันดีกว่ากินของพ่อดีกว่าไม่สนใจแล้วครับ หายไปหลายวัน ไม่อยากคุยด้วยแกบอก พ่อพายนะครับ เป็นช้างช้างขี้งอนนะครับของพ่อเอกชัยนะครับ เป็นช้างขี้งอนนะครับนี่ ว่าควาน ที่แรกก็ จะดีใจก็กลัวเสียฟอร์มนะครับ กลัวเสียฟอร์มก็เลยต้อง อาสักหน่อย นิดเดียวงอนอยู่ เอามาให้กินก่อนถึงจะหายงอนนะครับ <laughs> ของกินล่อนี่ เข้าได้ทุกสถานการณ์นะพ่อพายกระชัยนะ ถึงจะงอนงอนกันอยู่ฟุดฟัดฟุดฟัดเห็นของกินก็หายงอนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับควานต้าก็ จะขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ช่องควานต้าพลายกระชัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ